สวัสดีทุกๆคนเลยนะ ก็มาพบกับช่องเรากันอีกแล้วนะ ก็วันนี้ก็จะมาขับเครื่องบินอีกแล้ว อาจจะแบบว่าเป็นเครื่องบิน เขาเรียกว่าอะไร เราก็ยังไม่ได้เลือกนั้นก็ เดี๋ยวเราจะไปเลือกกันก่อนเลย แต่ว่าตอนนี้ขอดูก่อน โอเค ขอหยุดชั่วคราวก่อนนะ โอเค ก็จะไปเลือกกันเลยนะ อันนี้ที่เราเลือกก็คือเป็นคลิปแรกเลยนะ ก็จะเป็นสายการบินไทยเนาะ แต่ตอนนี้เราขอไปเปลี่ยน ก็ไม่รู้นะว่าจะเปลี่ยนเป็นสายการบินอะไรดี หรือจะเป็นไลออนแอร์นะ แต่เราก็หาไม่เจอไง ดูดิ มีนี่ด้วย คือแบบ หายังไงไม่เจออะ หาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ เราจำได้ว่าของอันนั้นมันจะเป็น 737-700 ปะ 737-800-900 นี่แหละ เราลอง 700 ดูนะ เผื่อมันมี ทุกคนดูอันนี้ดิ เท่มาก คือแบบ อันนี้ดีไหม เดี๋ยวขอหยุดชั่วคราวก่อนนะ เพราะว่าเราจะไปเลือก โอเค ทุกคน เราไปเลือกมาเป็นสายการบินนี้นะ สายการบินอะไรวะ เอ อะไร เอ โบ เป็นโบอิ้ง บริษัทของโบอิ้งนะ 747-400 นะ เพราะว่าเมื่อกี้เราไปเปลี่ยนมา คือเราหาไม่เจอเลย โอเค เดี๋ยวเราไปบินกัน อันนี้น่าจะชิลที่สุดแล้วล่ะ อ้าว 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 ทุกคน เดี๋ยว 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 อ้าว ยังไม่ได้ เดี๋ยว นี่ไง ก็อาจจะแบบซับซ้อนนิดนึง <laughs> จะเห็นได้ว่าที่ปีกมันมีอะไรผิดปกตินะ เดี๋ยวก่อน อะไรก่อน แล้วทำไมมันขึ้นเอง ใช่แล้ว เราก็ลืมเลือกอีกเช่นเคย อาจจะมีคนเสียงพูดแทรกนะ ก็จะต้องทำงานอะไรพวกนี้เนาะ เอียงซ้ายอะ มันก็บินแบบขัดข้องด้วยนะ บางคนบอกว่าอยากดูตอนมันตก เป็นไง นี่ไง ตกให้แล้วละ ไอ้ตรงที่มันเป็นตั้งค่าหายอะ โอ้ เราลองลงนะ ลง เดี๋ยวลงจอดอย่างดีสิ ว่าลงได้ไหม ลงได้ไหม เอาหัวลงทำไมก่อน เอาหัวลงทำไมก่อน ถ้าลุ้น ชึบ อ๋อ มันเอาหัวลงอะ เอาหัวลงเถอะ ขอร้อง ว้า โอเค รู้แล้ว ตอนแรกมันต้องเป็น 100 ก่อน พอลงก็ค่อนข้างลดระดับ เดี๋ยว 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 ขอนิ่งสักพักเถอะ อันนี้คือเราบินลงนะทุกคน ไม่ได้จะบินขึ้นเลย เมื่อกี้เรากดสต็อปแล้วดู ทุกคนดูดิ โคตรเท่ บินแล้ว อ่ะ เราอัดอยู่ ก็โอเค คลิปนี้ก็ขอลานะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดทุกอย่างเลยนะ ห้ามเลิกติดตาม แล้วก็ดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กันด้วย เดี๋ยวบาย บาย